เพราะนายกกอง เป็นลูกพรรคของนายกอิง นายกอิงเลยส่งผมมาช่วยนายกกองเอานายกกองมาช่วยงานนายกอิง แล้วไม่ใช่มาแค่ผมนะครับเดี๋ยวพ่อนายกอิงจะมาช่วยนายกกองเพื่อเอานายกกองไปทำงานกับนายกอิงให้นายกอิงมีผู้ช่วยคือนายกกอง ถ้ารักนายกอิงก็ต้องรักพ่อนายกอิงถ้ารักพ่อนายกอิงก็ต้องเลือกนายกกองถ้าเลือกนายกกองก็จะได้ทำงานกับพ่อนายกอิงและช่วยงานนายกอิง มันเป็นอยู่แบบนี้ มันเป็นเรื่องเดียวกันมันเป็นทีมเดียวกันเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันต้องไปทางเดียวกันทั้งหมด บางคนสะกิดชายโครงผมซี่โครงจะหักอยู่แล้ว ว่าณัฐวุฒิแล้วรัฐบาลจะอยู่ได้ไหม รัฐบาลจะมีอันเป็นไปทางการเมืองซะก่อนหรือเปล่าเพราะว่ามรสุมมันเยอะพี่น้องไม่ต้องห่วง